ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
맛있는 한국어
ชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลี ดำเนินรายการโดยอาจารย์สิรินาถศิริรัตน์ ภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออก มหาวิทยาลัยศิลปากร
안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลีมาชินึนฮันกุกอและดิฉันสิรินาสิริรัตน์สำหรับวันนี้เราดำเนินรายการมาเป็นตอนที่ 20 เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ชื่อตอนในวันนี้ก็เป็นชื่อตอนที่มีชื่อว่าชงบัง หรือตอนกล่าวอำลานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนาระหว่างคุณเยบินกับคุณยันยงในตอนนี้นะคะ ดิฉันขอทบทวนคำศัพท์ที่ได้ฝากให้คุณผู้ฟังได้ไปจดจำกันในตอนที่แล้ว 4 คำด้วยกันค่ะ คำแรกค่ะคือคำว่าคีฮู คีฮูหมายถึงสภาพภูมิอากาศค่ะ คำที่สองค่ะชิรี ชิรี หมายถึงภูมิประเทศ คำที่สามควาอิลชงยู ควาอิลชงยูแปลว่าประเภทของผลไม้ และคำสุดท้ายนะคะคำที่สี่ ควาอิเรยอวัง ควาอิเรยอวัง แปลว่าราชินีแห่งผลไม้ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณยันยงกับคุณเยบินจะสนทนากันในตอนสุดท้ายของรายการมาชินึนฮันกุกอชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลีอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับฟังบทสนทนาระหว่างคุณเยบินกับคุณยันยงได้เลยค่ะ 덕분에 태국 음식에 대해 많이 알게 됐어요. 좋은 정보에 감사해요.
별 말씀은요. 사실 재미있는 이야기가 더 많이 있는데 나중에 시간이 되면 또 이야기해 드릴게요.
얀영 씨도 한국에 대한 음식을 알고 싶으면 언제든지 연락 주세요.
물론이죠. 한국 음식도 웰빙 음식이라고 세계적으로 유명하잖아요.
조리법과 사용하는 재료들은 상대적으로 단순한 편이지만 건강한 음식이라고 인정받는 비결이 어디에 있는지 저도 알고 싶어요. 나중에 꼭 이야기해 주세요.
네, 한국에 가면 꼭 연락은 줘요. 제가 한국적 웰빙 음식을 대접해 줄게요.
알겠어요. 그럼 좋은 하루가 되시고 나중에 또 만나요. 안녕히 가세요, 예빈 씨.
안녕히 계세요. 안녕 씨.เป็นอย่างไรบ้างคะบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังอีกสักหนึ่งรอบค่ะ 덕분에 태국 음식에 대해 많이 알게 됐어요. 좋은 정보에 감사해요.
별 말씀은요. 사실 재미있는 이야기가 더 많이 있는데 나중에 시간이 되면 또 이야기해 드릴게요.
얀영 씨도 한국에 대한 음식을 알고 싶으면 언제든지 연락 주세요.
물론이죠. 한국 음식도 웰빙 음식이라고 세계적으로 유명하잖아요. 조리법과 사용하는 재료들은 상대적으로 단순한 편이지만 건강한 음식이라고 인정받는 비결이 어디에 있는지 저도 알고 싶어요. 나중에 꼭 이야기해 주세요.
네, 한국에 가면 꼭 연락은 줘요. 제가 한국적 웰빙 음식을 대접해 줄게요.
알겠어요. 그럼 좋은 하루가 되시고 나중에 또 만나요. 안녕히 가세요, 예빈 씨.
안녕히 계세요. 안녕 씨.หลังจากได้รับฟังบทสนทนาไปแล้วถึง2รอบนะคะ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของดิฉันที่จะอธิบายความหมายนะคะของคำศัพท์แล้วก็ความหมายของประโยคที่คุณเยบินกับคุณยันยงนะคะ ได้สนทนากันนะคะ เริ่มต้นด้วยประโยคของคุณเยบินก่อนเลยนะคะ คุณเยบินพูดว่า 덕분에 태국 음식에 대해 많이 알게 됐어요. 덕분에 태국 음식에 대해 많이 알게 됐어요. 덕분에แปลว่าเพราะคุณแท้ๆเลยนะคะ หรือเป็นการขอบคุณนั่นเองนะคะ เป็นการแสดงความขอบคุณของคนเกาหลีนะคะ ว่าเป็นเพราะความช่วยเหลือ หรือเป็นเพราะความกรุณาของคุณแท้ๆเลยนะคะ 태국 음식แปลว่าอาหารไทย เอแทแฮแปลว่าเกี่ยวกับ มานี่แปลว่ามาก 알게 됐어요ได้รู้จักประโยคนี้มีความหมายว่าเพราะคุณแท้ๆเลย ซึ่งก็หมายถึงคุณยันยงนะคะ เพราะคุณยันยงแท้ๆเลย ดิฉันจึงได้รู้จักอาหารไทยมากอย่างนี้นะคะ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 좋은 정보에 감사해요. 좋은 정보 แปลว่า ข้อมูลดีๆ 감사해요 แปลว่า ขอบคุณ ทั้งประโยคก็คือ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ยันยงตอบว่า 별 말씀을요 별 말씀을요 แปลว่า ไม่ต้องขอบใจหรอกครับ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 사실 재미있는 이야기가 더 많이 있는데 사실 ก็คือความจริง 재미있는 이야기 ก็คือเรื่องสนุกสนุกหรือเรื่องที่น่าสนใจ 더 แปลว่าอีก 많이 แปลว่ามาก 있는데 แปลว่า ยังมีอีกนะคะ ทั้งประโยคนะคะ คุณยันยงพูดว่าความจริงแล้ว ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากเลยนะคะ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 나중에 시간이 되면 또 이야기해 드릴게요. 나중에 แปลว่า คราวหน้า หรือภายหลัง 시간이 되다 แปลว่า มีเวลานะคะ 면 แปลว่าถ้า 시간이 되면 ถ้าหากมีเวลา 또 อีกครั้ง 이야기 해 드릴게요 จะเล่าให้ฟังนะคะ ทั้งประโยคก็จะได้ว่า คราวหน้าถ้ามีโอกาสผมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ เยบินพูดว่า ยันยง씨도 한국에 대한 음식을 알고 싶으면 언제든지 연락 주세요. ยันยง씨도 แปลว่าคุณยันยงก็เหมือนกันนะคะ 한국에 대한 음식 อาหารของประเทศเกาหลี 알고 싶으면 ถ้าหากอยากจะรู้แล้วแล้วก็ 언제든지 ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม 연락 주세요 ติดต่อฉันได้เลยนะคะ ทั้งประโยคก็จะหมายถึงว่า ถ้าคุณยันยงอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารเกาหลีแล้วแล้วก็ติดต่อฉันได้เสมอเลยนะคะ ยันยงพูดว่า 물론이죠 แปลว่าแน่นอนครับ 한국 음식도 웰빙 음식이라고 세계적으로 유명하잖아요. 한국 음식 แปลว่าอาหารเกาหลี โด แปลว่า ด้วย 웰빙 음식 แปลว่าอาหารเพื่อสุขภาพหรืออาหารสุขภาพ 이라고 ว่ากันว่า 세계적으로 ทั่วโลก 유명하잖아요 มีชื่อเสียงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งประโยคก็จะหมายความว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ อาหารเกาหลีมีชื่อเสียงไปทั่วโลกว่าเป็นอาหารสุขภาพไม่ใช่หรือครับ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 조리법과 사용하는 재료들은 상대적으로 단순한 편이지만 조리법 แปลว่าวิธีการปรุงอาหาร 과 แปลว่าและ 사용하는 재료 วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหาร 상대적으로ค่อนข้างจะ 단순한 편 เรียบง่าย 이지만แต่ว่านั่นเองค่ะ ก็คือ คุณยันยงพูดว่าอาหารเกาหลีมีวิธีการปรุงอาหารและวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย ก็จริง แต่ 건강 음식이라고 인정받는 비결이 어디에 있는지 저도 알고 싶어요. 건강 음식 หมายถึงอาหารเพื่อสุขภาพ 이라고ว่า 인정받는 비결 เคล็ดลับที่ทำให้ได้รับการยอมรับ 어디에 있는지 อยู่ที่ไหน 저도ผมเองก็ 알고 싶어요 แปลว่าต้องการรู้หรืออยากทราบนั่นเองนะคะ ผมเองก็อยากทราบเหมือนกันครับว่ามีเคล็ดลับอย่างไร อาหารเกาหลีจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ 나중에 꼭 이야기해 주세요. 나중에 แปลว่าภายหลังหรือคราวหน้า 꼭 ให้ได้ 이야기해 주세요 เล่าหรือบอกให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะหมายถึงคราวหน้าคุณเยบินต้องเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ เยบินตอบว่า 네, 한국에 가면 꼭 연락 줘요. 네, 한국에 가면 꼭 연락 줘요. 네 แปลว่าค่ะ 한국 แปลว่าเกาหลี 가면 ถ้าไป 한국에 가면 ถ้าไปเกาหลี 꼭 ให้ได้ 연락 줘요 ติดต่อนะคะ ค่ะ ถ้าคุณไปเกาหลีเมื่อไหร่ ต้องติดต่อฉันให้ได้นะคะ แล้วก็พูดต่อไปค่ะว่า 제가 한국적 웰빙 음식을 대접해 줄게요. 제가 แปลว่าฉัน 한국적 웰빙 음식 แปลว่าอาหารเกาหลีเพื่อสุขภาพ 대접해 줄게요 แปลว่าพาไปรับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะหมายถึงฉันจะพาคุณไปรับประทานอาหารเกาหลีเพื่อสุขภาพเองค่ะ ยันยงก็เลยพูดทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะว่า 알겠어요 หมายถึง โอเคครับ ตกลงครับนะคะ 그럼 좋은 하루가 되시고 나중에 또 만나요. 그럼 ก็คือถ้าอย่างนั้น 좋은 하루가 되시고 ขอให้เป็นวันดี ขอให้วันนี้เป็นวันดี 나중에 คราวหน้า 또 만나요 แปลว่าพบกันใหม่นะคะ ก็ประโยคนี้หมายถึง ถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะคะ แล้วก็ พูดล่ำลาคุณเยบินว่า안녕히 가세요เยบินชีก็หมายถึงลาก่อนนะครับคุณเยบิน เยบินก็ตอบว่าเน안녕히 계세요ยันยงชีก็หมายถึงค่ะลาก่อนค่ะคุณยันยงนั่นเองค่ะค่ะสำหรับตอนของเราในวันนี้นะคะก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะบทสนทนาระหว่างคุณยันยงกับคุณเยบินก็เป็นบทสนทนาในตอนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีคำต่างๆที่มีการร่ำลานะคะเมื่อจากกันว่าจะร่ำลากันอย่างไรบ้างนะคะอยู่ในบทสนทนานี้ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนานี้กันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
덕분에 태국 음식에 대해 많이 알게 됐어요. 좋은 정보에 감사해요.
별 말씀은요. 사실 재미있는 이야기가 더 많이 있는데 나중에 시간이 되면 또 이야기해 드릴게요.
얀영 씨도 한국에 대한 음식을 알고 싶으면 언제든지 연락 주세요.
물론이죠. 한국 음식도 웰빙 음식이라고 세계적으로 유명하잖아요. 조리법과 사용하는 재료들은 상대적으로 단순한 편이지만 건강한 음식이라고 인정받는 비결이 어디에 있는지 저도 알고 싶어요. 나중에 꼭 이야기해 주세요.
네, 한국에 가면 꼭 연락은 줘요. 제가 한국적 웰빙 음식을 대접해 줄게요.
알겠어요. 그럼 좋은 하루가 되시고 나중에 또 만나요. 안녕히 가세요, 예빈 씨.
안녕히 계세요. 안녕 씨.
ช่วงแนะนำไวยากรณ์ในวันนี้นะคะขอแนะนำไวยากรณ์ที่มีความหมายเป็นภาษาไทยว่าเกี่ยวกับนะคะเป็นภาษาเกาหลีก็คือเอเทแฮซอหรืออาจจะพูดโดยไม่ใช้คำว่าซอก็ได้ก็คือพูดแค่คำว่าเอแทแฮก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคำว่าเกี่ยวกับหรือเอแทแฮซอนี้จะใช้กับคำนามนะคะโดยนำคำนามมาไว้ข้างหน้าแล้วก็นำคำว่าเกี่ยวกับในภาษาเกาหลีคือเอแทซอมาต่อข้างหลังอย่างเช่นถ้าหากเราจะบอกว่าเกี่ยวกับประเทศเกาหลีคำว่าประเทศเกาหลีคือคำว่าฮันกุกแล้วก็นำคำว่าเกี่ยวกับภาษาเกาหลีคือเอแทแฮซอมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าฮันกุเกแทแฮซอฮันกุเกแทแฮซอมีความหมายว่าเกี่ยวกับประเทศเกาหลีค่ะ ถ้าหากจะบอกว่าเกี่ยวกับอาหารเกาหลีคำว่าอาหารเกาหลีก็คือฮันกุกอึมชิกฮันกุกอึมชิกนำคำว่าเกี่ยวกับภาษาเกาหลีคือเอแทแฮซอมาต่อข้างหลัง
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ก็จะได้ว่า ฮันกุกอึมชิเกแทแฮซอ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ฮันกุกอึมชิเกแทแฮซอแปลว่าเกี่ยวกับอาหารเกาหลีค่ะ
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ต่อไปถ้าหากจะพูดว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลีคำว่าประวัติศาสตร์เกาหลีภาษาเกาหลีคือฮันกุกยอกซาฮันกุกยอกซานำคำว่าเกี่ยวกับภาษาเกาหลีคือเอแทแฮซอมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าฮันกุกยอกซาเอแทแฮซอฮันกุกยอกซาเอแทแฮซอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลีค่ะ
ที่ www.moeradiothai.net
แล้วถ้าหากจะพูดว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีคำว่าวัฒนธรรมเกาหลีภาษาเกาหลีคือฮันกุกมุนฮวาฮันกุกมุนฮวานำคำว่าเอแทแฮซอมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าฮันกุกมุนวาเอแทแฮซอฮันกุกมุนวาเอแทแฮซอเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีค่ะ เกี่ยวกับสังคมเกาหลีคำว่าสังคมเกาหลีคือคำว่าฮันกุกซาเวฮันกุกซาเว นำคำว่าเอเทเฮซอมาต่อหลังก็จะได้ว่าฮันกุกซาเวเอเทเฮซอฮันกุกซาเวเอเทเฮซอเกี่ยวกับสังคมเกาหลีค่ะ นอกเหนือจากไวยากรณ์ที่ว่าเอเทเฮซอแล้ววันนี้ดิฉันยังมีไวยากรณ์ อีกหนึ่งตัวมาแนะนำให้รู้จักกันด้วยนะคะก็คือไวยากรณ์ที่มีความหมายว่าค่อนข้างจะนำมาใช้กับกริยาที่บอกสภาพนะคะซึ่งกริยาที่บอกสภาพก็อย่างเช่นกริยาที่บอกว่าสูงต่ำดำขาวดี มากน้อยเป็นต้นนั่นเองค่ะโดยนำกริยาที่บอกสภาพต่างๆนั้นมาตัดดาออกแล้วสังเกตว่าพยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดหรือไม่นั่นเองนะคะหากพยางค์สุดท้ายมีตัวสะกด ให้นำไวยากรณ์ที่มีความหมายว่าค่อนข้างจะภาษาเกาหลีคืออึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลังแต่หากคำกริยาบอกสภาพที่ตัดดาออกแล้วพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดแล้วแล้วก็ให้นำไวยากรณ์ที่มีความหมายว่าค่อนข้างจะภาษาเกาหลีคือนีอึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลังนั่นเองค่ะ เราจะมาแนะนำในกรณีแรกกันก่อนนะคะก็คือคำกริยาที่บอกสภาพตัดดาออกแล้ว พยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดแล้วบวกกับอึนพยอนเยโยกันก่อนเลยนะคะ ถ้าหากจะพูดว่าค่อนข้างเตี้ยนะคะ ค่อนข้างเตี้ยคำว่าเตี้ยตรงนี้นะคะ ใช้กับความสูงของคนนะคะ ถ้าหากจะพูดว่าค่อนข้างเตี้ยนะคะคำว่าเตี้ยหรือไม่สูงภาษาเกาหลีคือคำว่าคีกาชักตาคีกาชักตาตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือว่าคีกาฉัก ฉักพยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นให้นำไวยากรณ์ที่ว่าค่อนข้างจะ หรือภาษาเกาหลีคืออึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลัง ก็จะได้ว่าคีกาชากุนพยอนเยโยคีกาชากุนพยอนเยโยซึ่งหมายความว่าค่อนข้างเตี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าหากจะพูดว่า ค่อนข้างสูงนะคะ สูงในกรณีนี้จะใช้กับตึกหรืออาคารนะคะที่มีความสูงคำว่าสูงนี้ภาษาเกาหลีคือคำว่า นบตะ นบตะ ตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือคำว่า นบอย่างเดียวนะคะคำว่านบมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นใช้ไวยากรณ์ที่ว่าค่อนข้างจะภาษาเกาหลีคืออึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่า 높은 편이에요 높은 편이에요แปลว่าค่อนข้างสูงค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าหากจะพูดว่าค่อนข้างต่ำนะคะคำว่าต่ำนะที่นี้จะหมายถึงคำว่าต่ำที่ใช้กับตึกอาคารต่างๆนะคะคำว่าต่ำตรงนี้ภาษาเกาหลีคือคำว่านัตตะ นัตตะ ตัดดาออกนะคะ นัดมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นให้ใช้ไวยากรณ์ค่อนข้างจะ หรือภาษาเกาหลีคืออึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลัง ก็จะได้ว่านาจุนพยอนเยโยนาจุนพยอนเยโยซึ่งหมายถึงค่อนข้างต่ำ ในกรณีนี้หมายถึงตึกหรืออาคารค่อนข้างจะต่ำไม่สูงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหากจะพูดว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะคะคำว่าคุณภาพดี ภาษาเกาหลีคือชิริชดทา ชิริชดทา ตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือว่าชิริชด ชดพยางค์สุดท้ายมีตัวสะกด ใช้ไวยากรณ์ค่อนข้างจะภาษาเกาหลีคืออึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่า 질이 좋은 편이에요 질이 좋은 편이에요หมายถึงคุณภาพค่อนข้างดีค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับคำกริยาที่ตัดดาออกแล้ว พยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดด้วยตัวรีอื่นกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าหากจะพูดว่าค่อนข้างสูง คำว่าสูงตรงนี้นะคะ จะใช้กับความสูงของคน คำว่าสูง ภาษาเกาหลีคือคีกาคุดะคีกาคุดะนะคะ ตัดดาออกก็จะเหลือคีกาคือนะคะ คือตัวนี้ ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นให้ใช้ไวยากรณ์ค่อนข้างจะ หรือนีอึนพยอนนีเอโยโดยนำนีอึนมาเป็นตัวสะกดให้คือนะคะ ก็จะได้ว่าคีกาขึ้นพยอนนีเอโยคีกาขึ้นพยอนนีเอโยหมายถึงค่อนข้างสูงค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าหากจะพูดว่าค่อนข้างแพงนะคะคำว่าแพงภาษาเกาหลีคือพีซาดา พีซาดาตัดดาออกก็จะเหลือคำว่าพีซาพยางค์สุดท้ายคือซาไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไวยากรณ์ค่อนข้างจะหรือนีอึนพยอนเยโยมาต่อข้างหลัง ก็จะได้ว่าพีซันพยอนเยโย พีซันพยอนเยโยซึ่งหมายถึงค่อนข้างแพงนั่นเองค่ะ ขอทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำไวยากรณ์ที่ว่าค่อนข้างจะนั้นมีให้ใช้อยู่2ตัวด้วยกันนะคะ ก็คืออึนพยอนเยโยกับนีอึนพยอนเยโยโดยสังเกตที่คำกริยานะคะ ตัดดาออกแล้วมีตัวสะกดหรือไม่ หากมีตัวสะกดให้ใช้อึนพยอนเยโยต่อหลัง แต่ถ้าหากว่าไม่มีตัวสะกด หรือมีตัวสะกดเป็นตัวรีอึนให้ใช้นีอึนพยอนเยโยต่อหลังนั่นเองค่ะ
ช่วงแนะนำอาหารเกาหลี
ค่ะ ช่วงแนะนำอาหารเกาหลีในวันนี้นะคะ ขอพูดถึงอาหารที่คนเกาหลีนิยมรับประทานในแต่ละเทศกาลค่ะ นอกเหนือจากอาหารที่ได้แนะนำมาข้างต้นแล้วนะคะ ยังมีอาหารเกาหลีอีกหลายเมนูที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวเกาหลีเองและจากคนต่างชาติ นอกจากนั้นคนเกาหลียังนิยมรับประทานอาหารบางอย่างในแต่ละเทศกาลอีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในวันปีใหม่หรือในวันตรุษจีน คนเกาหลีนิยมรับประทานต๊อกกุ๊ก โดยมีความเชื่อว่าคนที่รับประทานต๊อกกุ๊กจะมีอายุเพิ่มขึ้นอีก1ปี เมื่อรับประทานต๊อกกุ๊กไป1ถ้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วต๊อกที่นำมาใช้ในการทำต๊อกกุ๊กมักจะใช้คาเร่ต๊อกค่ะ คาเร่ต๊อกมีลักษณะเป็นแท่งยาวๆ มีความหมายโดยในซ่อนอยู่ว่าจะได้มีอายุยืนยาวไร้โรคภัยไปตลอดปี สีขาวของต๊อกเปรียบเสมือนความใสบริสุทธิ์ ฉะนั้นจึงถือกันว่าเป็นการต้อนรับวันแรกของปีด้วยความบริสุทธิ์ไร้สิ่งมัวหมองมาเจือปน และคาดหวังให้ตลอดทั้งปีมีความสมหวังค่ะ นอกจากนั้นแล้ว บางคนก็ยังเชื่อกันว่า ยิ่งคาเรต๊อกที่ถูกหั่นเป็นชิ้นบางๆในถ้วยต๊อกกุ๊กมีมากเท่าไหร่ ก็จะหมายถึงความร่ำรวยในปีนั้นๆด้วยเช่นกัน นอกจากต๊อกกุกแล้ว คนเกาหลียังนิยมรับประทานมีหยอกกุก หรือเรียกเป็นภาษาไทยได้ว่าซุปสาหร่ายในวันเกิดของตนเองอีกด้วย เพราะมีหยอกเป็นสาหร่ายสด มีลักษณะลื่น คนเกาหลีเชื่อว่าหากได้รับประทานซุปสาหร่ายในวันเกิดแล้ว จะทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเรียน ไม่มีอุปสรรคใดมาขัดขวาง หรือหากมีอุปสรรคใดเกิดขึ้น ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ตลอดทั้งปี ฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของลูกหลาน คนเกาหลีจึงมักจะตื่นแต่เช้าเพื่อปรุงมีหยอกกุกให้เจ้าของวันเกิดรับประทานเป็นเมนูแรก เพื่อให้ชีวิตหลังวันเกิดดำเนินไปได้ด้วยความสุขสวัสดีนั่นเองค่ะ และนอกจากวันเกิดแล้ว คนเกาหลียังนิยมต้มซุปสาหร่ายให้แก่สตรีที่เพิ่งคลอดบุตรรับประทานด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมีหยกมีสรรพคุณในการช่วยขับเลือดลมของสตรีหลังคลอดบุตรให้ใสสะอาดเป็นปกติได้เร็วขึ้น แต่ใช่ว่ามีหยกกุกจะเป็นเมนูที่ดีต่อทุกวันสำหรับคนเกาหลีเสียเมื่อไหร่ล่ะคะ เพราะความลื่นของมีหยอกนี้เองทำให้คนเกาหลีจะไม่รับประทานมีหยอกกุกก่อนวันสอบเป็นอันขาด เพราะเชื่อกันว่าหากรับประทานแล้วอาจทำให้พลาดจากการสอบจนทำให้สอบไม่ติดได้นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้รายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลีมาชินึนฮันกุกอของเรานะคะ ก็ดำเนินรายการมาเป็นตอนสุดท้ายแล้ว และในตอนนี้นะคะก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจที่อยากให้คุณผู้ฟังได้จดจำกันเอาไว้นะคะ 4 คำด้วยกันค่ะ คำแรกคือคำว่าโชอึนชองโบ โชอึนชองโบ หมายถึงข้อมูลดีๆ คำที่สองค่ะ 별 말씀을요 별 말씀을요 แปลว่า ไม่ต้องขอบใจหรอก คำที่สามค่ะ 단순한 편 단순한 편 หมายถึงค่อนข้างเรียบง่าย และคำสุดท้ายนะคะ 건강 음식 건강 음식 หมายถึงอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ และสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นตอนสุดท้าย ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย เกี่ยวกับสำนวนภาษาเกาหลีรวมทั้งภาษาเกาหลีต่างๆ สามารถส่งอีเมลมาพูดคุยกันได้ที่ sirinat@naver.com นะคะ sirinat@naver.com ค่ะ รายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลีมาชินเนนฮันกุกรในวันนี้จำต้องจากลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนำสำนวนและไวยากรณ์ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ไปจากรายการชิมทั่วไทยไปกับภาษาเกาหลี ไปฝึกฝนแล้วก็ฝึกใช้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อันยองฮีเคเซลพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net